ครับขบวนต้องเข้าเดินมาอีกนิดนะครับเดินมาเลยครับเดินออกมาเลยครับข้างล่างจะได้ต่อได้ผมว่าผมร่วมขบวนนะครับ เดินเข้ามาเลยครับเดินไปเลย
มาเดี๋ยวจะมีขบวนรุ่นต่อไป
ขบวนมาเลยครับหัวขบวนเดินออกเลยครับ คนถือป้ายเดินไปเลยครับเดินถือเดินออกไปเลยครับเดินยาวเลย เดินยาวเลยครับเพราะมีขบวนตั้งรออยู่3ขบวนนะครับเดินออกไปเลยครับ ไปตรงโน้นเลยครับที่จิตอาสาก็อยู่จุดทางจราจรนั่นเลยครับเดินไปเลยครับ เดินตามข้างล่างไปเลยครับขบวนเดินตาม ขอขบวนไปอีกครับสาวสวยที่ถือป้ายขบวนจังหวัดเดินไปเลยครับเดินออกไปเลยเพราะขบวนจะได้ต่อเนื่องครับเดินไปเลยครับไม่ต้องรอครับไม่ต้องชะลอครับท่านเดินไปเลย รถขบวนสัญลักษณ์ครับต้องบอกโชเฟอร์ค่อยๆออกนะครับ ก็คนยืนข้างบนนะครับ ท่านบอกดูเส้นทางให้กับโชเฟอร์ด้วยนะครับ ค่อยๆไปครับพี่น้องครับ นะครับเดี๋ยวขบวนข้างล่างเสร็จก็เข้ารูปเข้ารอยนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ไหมครับ เดี๋ยวเข้าไป วันนี้ติดขบวนอัฎฐมีบูชาพี่ ลงมาเลย เต็มหมดเลยครับเต็มหมดเลย ครับ ได้ครับ ไปนะครับ อันไหนที่สุดพี่
ปิดท้าย
ถ่ายตรงนี้
ออกได้เลย ที่ตำรวจอ่ะ แยกกันด้วย ซิงเกิลได้เลยเพราะ ติด
เหยียบชายกัน
เจพากันเลยแล้ว
เหยียบชายกัน
เจพากันเลยแล้ว
อะไรสด
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับธงชาติไทยนะครับแล้วก็ขบวนที่กำลังจะเคลื่อนเข้าสู่เชิญน้ำสงฆ์พระราชทานก็ดีขบวนอัญเชิญสักครู่บ้านโคกนะครับก็จะมีตุงมีข้าวพันก้อนนะครับ
ค่ะ อันนี้ที่ผ่านมานี้ก็จะเป็น อำเภอฟากท่านะคะนำโดยว่าที่ร้อยตรีกิติวัฒน์กิติเวชนายอำเภอฟากท่านะคะนายทวีศักดิ์ผู้มรดกปลัดอำเภอวุโสฟากท่าหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอฟากท่าค่ะนะคะมีผู้ถือป้ายนะคะมีนางสาวปาจรีกันจันทร์นางสาวทิติวรรณฟั่นเป็นนะคะมีขบวนพานพุ่มเงินพุ่มทองมีพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่10นะคะขบวนธงชาติขบวนตราสัญลักษณ์ขบวนตุงนะคะขบวนตุงนี่เป็นตุงล้านช้างประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของอำเภอฟากท่านะคะซึ่งตุงล้านช้างเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อใช้ในพิธีพุทธทางพุทธศาสนาโดยมีรูปร่างและรายละเอียดวัสดุตกแต่งตามต่างกันไปนะคะมีเครื่องสักการะมีบายสีมีผ้าล้อมีเครื่องหมากเครื่องพลูนะคะ มีบายสีผ่านมาด้วยเป็นผ้าล้อนะคะจากอำเภอฟากท่านะคะมี เขาเรียกว่า พานอันนี้เป็น
ขันดอกไหมครับ
ดอกผึ้ง ดอกผึ้ง
ครับ
นะคะตามมาด้วยขบวนผ้าที่ทางอำเภอฟากท่านะคะได้จัดมาตามมาด้วยอำเภอน้ำปาดอาจารย์บุญชุมค่ะ
ครับอำเภอน้ำปาดครับอำเภอน้ำปาดโดยท่านนายอำเภอวัลลบรังเพ นะครับนะก็ นำขบวนนะครับมีองค์ประกอบทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอน้ำปาดนะครับ
ค่ะแล้วก็มีนายไพบูลย์มาธรรมาประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอน้ำปาดนะคะตามมามีพานพุ่มเงินพุ่มทองมีขบวนพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่10ขบวนธงชาติขบวนธงตราสัญลักษณ์ขบวนตุงนะคะตามอัตลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะก็มีพานบายสีเทพพานบายสีเป็นสิ่งสักการะซึ่งใช้ในงานประเพณีต่างๆพานดอกไม้นะคะพานข้าวพันก้อนนะคะก็จะมี
นะมี
ข้าวพันก้อน
ครับลักษณะของเครื่องนมัสการบูชาของแต่ละพื้นถิ่นครับข้าวพันก้อนนะครับข้อมูลทางน้ำปาดให้เอาไว้ว่าข้าวพันก้อนนะครับเป็นพิธีแห่ข้าวพันก้อนเป็นพิธีกรรมที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งในงานบุญพเวทหรือบุญมหาชาตินะครับซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการบำเพ็ญมหาทานของพระเวสสันดรนะครับที่จะต้องจัดทำพิธีกรรมต่างๆให้เป็นของมงคลนะครับเพราะ
ค่ะ ค่ะ
มีชื่อว่าทอง ครับกำลังจะผ่าน
อันนี้จากอำเภอพิชัยนะคะ
ครับเป็นวงดุริยางค์ของโรงเรียนอุตรดิตถ์ครับ ครับโรงเรียนอุตรดิตถ์โรงเรียนชายครับ นำขบวนที่กำลังจะอัญเชิญผ้าห่มพระบรมธาตุเจดีย์ผ่าน หน้าท่านที่เคารพอยู่ในขณะนี้ก็คือของอำเภอพิชัย
ค่ะ ของอำเภอพิชัยนี่ประกอบไปด้วยท่าน นายอำเภอนะคะแล้วก็มี หัวหน้าส่วนราชการนะคะ มีพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะมีพานดอกไม้สดจำนวน2พานพานพุ่มเงินพุ่มทองนะคะพานตราสัญลักษณ์บปรจำนวน1พานพานเครื่องสักการะดอกไม้ธูปเทียนแพแล้วก็ยังตามมาด้วยเสลี่ยงพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ตามมาด้วยนะคะขบวนธงชาตินะคะ ตรงตราสัญลักษณ์บปร6รอบ72พรรษาจำนวน3ผืนด้วยกันมีตุ้งนะคะซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของอำเภอพิชัยนะคะ
ครับเราเริ่มจะเห็นเครื่อง นมัสการบูชาพระรัตนตรัยนะครับตามแบบของ รูปลักษณะของประเพณีวัฒนธรรมอีกสายหนึ่งพี่อ้อมครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็อยากจะบอกว่าเป็นไทยกลางก็ได้นะคะ
ครับใน ครับผม ในช่วงแรกเราเห็นของสายล้านช้างธรรมเนียม
ค่ะ
ประเพณีวัฒนธรรมไทยแบบล้านช้างนะครับเราเริ่มจะเห็นเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยตามขนบธรรมเนียมแบบของชาวไทยกลางหรือไทยสุโขทัย
ค่ะสุโขทัย
ดังที่เราท่านทราบกันดีว่าอุตรดิตถ์ของเราเป
เมือ็งสามวัฒนธรรม
นเมือง สามวัฒนธรรมนะครับเป็นรอยต่อของวัฒนธรรมสามวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ เครื่องสักการะบูชานะคะก็จะเป็น
มังคละครับอ๋อ
ด้านหลังเป็นมังคละแต่ว่านี่นะคะเป็นเครื่องสักการะบูชามี
มี
หมากมีพลูนะคะ
ฟักเงินฟักทองนะครับ
พักค่ะ ตามคติความเชื่อของแต่ละ
แต่ละพื้นถิ่นนะครับ
วัฒนธรรม แต่ละพื้นถิ่น
ครับวงดนตรีมังคละนะครับอย่างที่ พี่อ้อมได้เรียนท่านที่เคารพไป
นะคะกลองใหญ่เรียกว่ากลองยืนนะคะกลองเล็กเรียกว่ากลองหลอนตีล้อจังหวะกันนะคะก็จะมีฆ้องโมงนะคะมีเครื่องประกอบจังหวะมีฆ้องนะคะที่เราเห็นนี่จะมีฆ้อง
ครับ
นี่2ใบด้วยกันนะคะแล้วก็จะมีฉาบนะคะ
ครับ
อ๋อฆ้องมี3ใบดิ มีปี่ นี่ก็เป็นเหมือนคล้ายๆปี่ชวานะแต่จะมีเราเดียวนะคะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ครับวงมังคละที่พี่อ้อมบอกว่าเป็นเบญจดุริยางค์ก็จะประกอบด้วยเครื่องดนตรีหลักๆ5ประการก็มีกลองมีฉิ่งมีฉาบ่มีปี่นะครับ
ใช อันนี้มาเล่นกับเราที่วัฒนธรรมบ่อยนะคะวงนี้โดยเฉพาะคุณลุงที่ตี นะ สาวๆสวยๆหาบไปไหนกันจ๊ะ ยิ้มบ้างก็ได้นะอยู่ทางนี้มองหาคนไม่เห็น ขวามือ โอ้ สาวๆสวยๆแบบนี้ทุกคนค่ะ นะคะก็จะเป็นขบวนภูมิปัญญาท้องถิ่นของอำเภอพิชัยนะคะเป็นขบวนที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมภูมิปัญญาของอำเภอพิชัยนะคะซึ่งนำเสนอผลิตภัณฑ์ของอำเภอพิชัยมีกระบุงตะกร้าหวายเทียมนะคะมีไม้ไผ่รวมไปถึงกระเป๋าถืออเจ้านะคะที่ผ่านเราไปที่กำลังจะผ่านหน้าท่านประธานในพิธีนะคะแล้วก็มีการบุกผ้าทางด้านในเพิ่มความสวยงามนะคะมีร่มผ้าขาวม้าอยู่ตรงไหนนะร่มผ้าขาวม้าไปหรือยัง ไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะได้เห็นขบวนนะคะที่ แห่ผ้านะคะ ลำดับต่อไปเป็นจากอำเภอ
ทองแสนขันครับ
ค่ะ
กำลังจะเคลื่อนขบวนผ่าน ท่านที่เคารพนะครับ
มีคำขวัญว่าเหล็กน้ำพีกล้าแกร่ง
ท่านประธาน
แหล่งถ้ำค้างคาวภูเขาหินอ่อนลือกระชอนผ้าทอบ้านเขานี่จะมีผ้าทอจากบ้านเนินชัยนะกำลังเข้ายุคเข้าสมัยเลยเขาจะมีผ้าขาวม้าที่บ้านเนินชัยโอ้
ครับ ครับ
แพทย์ ยิ้มมั่งก็ได้ <laughs> แพทย์เอี้ยม
ครับ
ค่ะแล้วก็มีขบวนนะคะมีเครื่องนมัสการมีเทียนมีมาลัยดอกไม้ข้าวตอกเครื่องหอมธูปเทียนฟักทองหมากพลูต้นผึ้งนะคะเครื่องภัตตาหารแนวคิดนี้ก็คือเป็นสิ่งสักการะวัฒนธรรมด้านศาสนาสูงสุดมีคุณค่าแก่การนำมาสักการะบูชาและเขาก็บอกว่าการทำรูปขบวนในครั้งนี้นะคะทางอำเภอทองแสนขันของเราเนี่ยก็เน้นนะคะเน้นมีตุงนะคะมีประเพณีอ๋อสจ.ก็มาด้วยนะสจ.ตั้ง
ครับต้องขอบพระคุณท่านนายอำเภอทองแสนขัน
ท่านเป็นท่านนายอำเภอทองแสนขัน
ท่านนายอำเภอกิตติชัดบุตรศรีนะครับก็ได้ ร่วมนะครับ